ต้มต้มต้ม ปื๊ดสุดเท่านั้นเลย ทีเด็ด เปิด พ่อแม่ไอ้น้ำแดงแช่ไว้วะ ตักมาซิมกันพี่น้องเอ้ยปื๊ด แม่งสาใจครับวะ พ่อแม่เอ้ยพู้นนะ ป๊าดบ่แซ่บไปโรงบาลเด้อ เอาไปซิมกัน อืม ของแท้พี่น้องเอ้ยหัวท่าบี เขียวนงนง
ครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเป็ดไปร่นก่อนครับ ลาบเป็ดครับผม วางครับ ลาบเป็ด ครับ ลาบเป็ดครับ เว้ย เว้ย ลาบเป็ดครับ
โอ้โห
คนหาโจเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องกวางไป
สวัสดีครับ
สู่มุมสู่แกงโลกเด้อ
ครับสวัสดีครับ
สายป่า channel ครับผมพอกันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลาบเป็ดเด้อ ตัวบักใหญ่หนึ่ง ง่ายๆใต้สายป่าครับ ข้าวเดียวก็ได้กิน แต่พอเสียบเราไปโรงพยาบาลเด้อ เอา ยาว เก็บโก้ครับก็เก็บแกนมื้อนี้ ยิ้มเนาะ โอ้เป็นยังวะ
เขาพริกว่ะ
เออ
ยัง
พ่อเมียเอ้ยเตรียมเครื่องเตรียมนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ตอนนี้ต้ม เดี๋ยวออกดีๆ ตอดเบียร์มันบ่เนี่ย โอ้อ้วนครับวะ เป็ดเอาเป็ดตัวแม่ถนัดใส่เด้อพี่น้องมันค่อยนุ่ม โอ้หัวพริกใส่ความ อือหือ โอ้เสียตาเสียตา พ่อแม่เลย อ่ะ โอ้ได้การ โอ้ได้การนะพี่น้องเอ้ย
หั่นเอาพ่อครับ
อืม โอ้หนัง ผัดมันบ่สูตรผัดเด็ด
พัดครับ สายพัดสายพัด ตามเชฟ เชฟกันรังสรรค์เมนู ถ่ายถ่ายถ่าย
เขียนรังสรรค์เมนูบ่โอ้พี่ของแท้ ข้าไป
ถ้ารถดีถ้าหัวจบ
ฮะ เสียบครับที่ว่ามื้อนี้ไหม โอ้ได้การเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะผัดหนังมัน กรอบเลยพ่อแม่
ครับผมสูตรพัดครับ พัดใส่
เยี่ยม
น้ำ
เอาเอาบ่
ผัดใส่ข่าด้วยพี่น้องเอ้ย
ไปสูตรมันครับ
บ่สะใจ
บ่สะใจบ่ ตีลังกาบาดเนี่ย
เนื้อกาเนี่ยคือบ่ได้กิน
อืม ได้ออกทีวีเลยแล้ว โอ้เสียบตา เอาได้การระบาดเนี่ย ของแท้พี่น้องเอ้ยหัวท่าบี เขียวมันงงๆวะ เออ ได้การวะ เอาพี่น้องผัดเรียบร้อยแล้ว โอ้หมกพริกขัวใส่ลงไป โอ้แดงใจวายปะ อืม ขัวใหม่ๆร้านเขาขัวแต่ว่า บักนาวอ๋อบาดนี้ อีพ่อแม่เอ้ยหอมเลย แม่มึง ใส่ลงไป เป็นลีลามัน เอาคนบาดนี้ บ่แซ่บไปโรงบาลเด้อ สวนเราเด้อ อืม คักคักคักน้ำปลา นี่ ลืมเลยน่ะ โอ้ ขาดบ่ได้ หัวอาหาร โอ้ บัดหิมว่าวะ ผักมีสี่ใบใส่ทีเดียวเลย อืม หอมแล้วหอมแล้ว โอ้ สีสันแหม เออ กระทะพันปีพี่น้องเอ้ย หน่วยอื่นก็บ่แซ่บเด้อ ต้องหน่วยนี้ ตักมาซิมกันพี่น้องเอ้ย ปื๊ด แม่มึงสะใจคักวะ พ่อแม่เอ้ย พู้นน่ะ ป๊าด บ่แซ่บไปโรงบาลเด้อ เอาไปซิมกันพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย อ๊อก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  เดือด ปื๊ด สะใจคัก เอิ้ด พ่อแม่เอ้ย ตักซิมกันบาดนี้ ต้มต้มต้ม ปื๊ด สุดเท่านั้นเลย ทีเด็ด ปื๊ด พ่อแม่เอ้ย น้ำแดงแจ่วายวะ บ่แซ่บก็ไปเมรุแล้ววะ รุ่นนี้ อืม ไปบาดเนี่ย จะไปลีลามัน
โอ้สี่คำแห้งแล้ว
บอกเมียเลย อืม
เรื่องกันหนาบ่อ้วนเลย
กินผักมันนั่น
อ่าครับนี่ครับเขา
หิวเขาว่าปากหรือเปล่า
เข้ากับบ่กินเนาะ
เอาเต้าไว้กินเนาะ
อืม
อดจะเต่ามาก บ่กินเลยเขาเต่า
อำอำ อำเลย อืม
ไอ้บอกว่าไอ้บอกว่ากินก่อน
ปั่นเขาไง
บอกว่าบัน
ลองทายเขาได้
ให้มือแล้ว
เพียงอย่างดังบ่
คำใหญ่กว่า
เดี๋ยวไอ้คำเขา